สวัสดีค่ะนะก็สำหรับสตรีนะคะสตรีวัย 30 บวกนะคะที่มีปัญหาเรื่องของ มดลูกต่ำนะกระบังลมหย่อนนะคะหรือว่าช่องคลอดไม่กระชับ ก้นย้อยหย่อนโคนขาเบียดกัน น้องสาวบี้แบนเหี่ยวเฉาช้ำนะ G-spot ข้างในสภาวะความสาวมันเหือดแห้งหายไปมันไม่รู้สึกอะไรแล้ว แล้วก็ คริสตอลิกข้างนอกสีสันไม่สดใส แล้วก็บางคนอาจจะผ่านการผ่าตัด repair มาแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ที่สุดนะของความ คือเวลาเราผ่าตัด repair มันจะรู้สึกว่ามันจะฟิตข้างนอก แต่ข้างในมันยังกลวงโบอยู่เหมือนเดิม ซึ่งอันเนี้ยเราตอบโจทย์ตรงนี้ได้ด้วย คือมันจะเริ่มฟิตตั้งแต่ปากช่องคลอด ช่องคลอด แล้วก็ ข้างในนะ อุ้งเชิงกรานของเราคือเวลาที่เราหดกระชับเนี่ยหรือเราบริหารเฉพาะจุดเนี่ยมันจะรู้สึกฟื้บนะ มันจะฟื้บทุกคนลองขมิบตามไปตามนะ ลองหดกล้ามเนื้อนะเราจะรู้สึกว่าก้นเราหด แคมนอกแคมในโคนขาหน้าท้อง คือถ้าเราไป repair มันจะได้การทำเฉพาะจุดไง แต่ถ้าเรา มันจะได้เฉพาะนะปากช่องคลอดแล้วเราไปเลเซอร์มันก็จะได้เฉพาะแค่ช่องคลอดใช่ไหมแต่ในคอร์สของเราเนี่ยมันได้การบริหาร มันได้การบริหารมันได้การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ 360 องศาณช่วงล่างของเราทั้งหมด เพราะงั้นวันนี้ สตรี 30 บวก หรือสตรีที่ผ่านการตั้งครรภ์ผ่านการมีเพศสัมพันธ์ผ่านการคลอดบุตรแท้งบุตร แล้วมีปัญหาตรงนี้เนาะแล้วก็อย่างบางคนเนี่ย นะลูกค้าของเราล่าสุดก็คือปัญหาของการที่มดลูกเนี่ยมันไหลออกมาจุกนะจุกที่ปากช่องคลอด เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นปัญหาที่ มันเราน่าเห็นใจกันนะแล้ววันนี้เราก็รู้เลยว่าถ้าเรามีปัญหาบางทีมัน คอร์สของเรามันดีอย่างไงเพราะว่าเราต่างคนต่างอยู่อ่ะบ้านใครบ้านมันแต่มันเป็นการทำงานแบบออนไลน์ เพราะงั้นแล้ว เราไม่ต้องอายกัน เราไม่ต้องอายกันแล้วเวลาที่เราเชิญเข้าไปในห้องเนี่ยในห้องที่เวลาเราเข้าคอร์สแล้วเนี่ยเราจะมีห้องดูแล ทุกคนก็ชะดำจะทำคลิปเอาไว้ประมาณ 10 คลิปนะ EP ที่ 1 พอเราได้คอร์สแล้วเราจะเตรียมตัวยังไง แล้วเราจะยังไงยังไงเนี่ยจนถึง EP 10 เพราะงั้นฟัง EP เรียบร้อยแล้ว แล้วมีคอร์สแล้วเนี่ยแล้วเราเข้าใจการใช้คอร์สแล้วเนี่ย จริงๆก็ไม่น่าเขินอายเนาะแต่อยากจะออกจากกลุ่มก็ได้หรือจะอยู่ในกลุ่มต่อก็ได้ไม่เป็นไรนะเพราะว่าไม่ต้องอายกันนะเพราะว่าจวงจริงจริง ๆ ของกระแตมเองเนี่ย ตัวแตมเองเนี่ยก็มีตัวแตมเองเนี่ยก็มีปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเหมือนทุกคนเป็นแต่ว่าแตมไม่ได้สาหัสถึงกับที่ว่า มดลูกเนี่ยมันไหลมาจุกที่ปากช่องคลอดไม่เคยเป็นแบบนั้น แต่แตมเคยเจอลูกค้าแบบนั้น และเข้าใจความรู้สึกมากๆ เพราะงั้นแล้ววันนี้ใครที่มีปัญหานะมดลูกที่มันต่ำมาแล้ววันนี้การันตีเลยนะ เพราะเพิ่งดูแลคนใกล้ชิดแล้วก็ส่วนตัวแตมก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้คือว่าปวดหลังมาก ถ้าใครที่มีปัญหาปวดหลังมากๆแล้วไปหาหมอก็แล้วนู่นนี่นั่นหลายสิ่งจิงเกอร์เบลแล้วเนี่ย แล้วทุกคนไม่ได้รู้สึกว่ามันดีขึ้นอ่ะไปหาหมอก็เสียเงินเสียเงินเสียเงิน ลองมาเข้าคอร์สกับเราเมื่อมดลูกมันเข้าที่ ช่องคลอดมันกระชับโคนขากระชับก้นกระชับ มันช่วยในเรื่องปวดหลังได้ด้วยนะอ่ะจริงๆทุกคนลองดูนะถ้าใครปวดหลังมากๆให้ทุกคนไปหาหมอก่อนไปหาหมอไปทำอะไรมาให้เรียบร้อยก่อนแล้วมันไม่หายจริงๆโอ้ยเจอแต่มันไม่หายอ่ะ ไปนะไปสั่งคอร์สกับ MM กับครูแม่วันกับทุกคนที่เป็นแอดมินเนี่ยไปสั่งคอร์สไปเข้าคอร์สกับเขาเลย ถ้าเรื่องปวดหลังในสตรี30บวกนะถ้าไปหาอะไรมาแล้วมันไม่หายลองมาเข้าคอร์สกับเรา เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมันไม่มีกระดูกอุ้งเชิงกรานมันไม่มีอะไรมารองรับตรงนี้มันมีแต่กล้ามเนื้อมันมีแต่ไขมันพอมันยู่มันหย่อนนี่มันไหลลงไปหมดเลยนะ เพราะงั้นแล้วมันจะยู่มันจะมีส่วนทำให้อาการปวดหลังเพิ่มขึ้นมาได้อันนี้คือ ถ้าเกิดคุณเข้าคอร์สกับเรา 5,900 แล้วคุณได้เรื่องปวดหลัง อุ้ยมันสุดยอดนะคุณเข้าคอร์สกับเรา 5,900 แล้วคุณได้เรื่องของมดลูกเข้าอู่ช่องคลอดกระชับตกขาวตกค้างอะไรที่มันเคยอันเนี้ยมันออกมาหมดแล้วช่องคลอดสะอาดสีสันสดใสแคมนอกข้างในดีงามเอ้ยแสดงว่ามันคุ้มค่าเพราะงั้นรีบหน่อยรีบเข้ากันหน่อยว่าอย่าให้พูดเรื่องนี้นานเลย แต่ก็เสียดายไงจะเลิกขายก็เสียดายก็ของมันดีคอร์สมันดีจะเลิกขายก็เสียดายเพราะงั้นแล้ว มาเข้ากันหน่อยมาเข้ากันหน่อยเพราะว่าอุ้ยบาง คนเป็นเยอะอะแล้วก็ไปเสียเงินอะไรเยอะแยะมากมายนะเพราะงั้นแล้วไม่คือถ้าเสียเงินค่าอาหารเสริม นู่นนี่นั่นไอ้เจลไปหล่อไปสอดไปใส่สบู่อะไรแล้วมันก็ยังไม่ได้ทำให้สีสันสดใสอารมณ์ความรู้สึก มันฟิตกับหรืออะไรที่แตมพูดมารีวิวทั้งหมดเนี่ยเยอะแยะมากมายนี่วันนี้นี่ EP ที่76แล้วนะ ที่ยังไม่เลิกขายเนี่ยเป็นเพราะว่าแตมยังไม่ได้ทำคลิปถึง113 EP เพราะจริงๆตั้งใจจะทำให้ครบ113 EP ตอนนี้วันนี้เพิ่งจะ EP ที่76ฟังไอ้ตามไปเรื่อยๆก่อนฟังให้อยาก <laughs> โอเคฝากไว้คนไหนที่มีปัญหาช่องคลอดปัญหามดลูกต่ำปัญหากระบังลมหย่อนปัญหาช่องคลอดไม่กระชับตกค้างตกขาวปัสสาวะเล็ดปัสสาวะไม่สุดไอจามมีปัสสาวะเล็ดกลางคืนก็ลุกขึ้นมาปัสสาวะมันจะส่งผลเสียหลากหลายเรื่องราวในสุขภาพความเป็นหญิงของเรานะแล้วก็ขับถ่ายไม่ค่อยดีรอบเดือนไม่ค่อยดีเนี่ยปัญหาหลายสิ่งจิงเกอร์เบลเข้าคอร์สกับเรา 5,900 บาทจบเลย 5,900 บาทจบเลยแล้วก็ ตก เฉลี่ยแล้ว59 บาทต่อครั้งเพราะว่าคอร์สนี้มันใช้ได้มากกว่า100เอาถ้าเกิดว่าเราใช้ได้100ครั้งจริงมันได้มากกว่า100ครั้งถ้า100ครั้งก็ตกครั้งละ59 บาทแล้วอาการของเราดีขึ้นมันดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเริ่มใช้แล้วแล้วก็ช่วงนี้เนาะเชอแตมก็จะแถมเป็นน้ำมันหินอเมทิสให้ด้วย น้ำมันหินอเมทิสก็ไปลูบไล้ตามเนื้อตัวเวลาที่เราเข้าคอร์สเนี่ยแล้วก็น้ำมันเป็นลูบไล้ผิวพรรณเราจะเปล่งปลั่งสวยงามขึ้นด้วยแล้วก็ไปโกยหน้าอกไปนวดน้องสาวเราด้วยไปนวดก้นด้วยมันก็จะเปล่งปลั่งขึ้นมาแล้วก็ถ้าหน้ากากของท่านกุมารอินยังเหลือจะแบ่งไปให้ถ้ามีการ์ดผ้าอังสะของท่านมาสเตอร์ก็จะแบ่งไปให้เนาะอันนี้คือของแถมเพิ่มเติมไปให้ละกันถ้ามีนะตอนนั้นจะแถมไปให้นะแต่ถ้าไม่มีก็คือไม่มีนะคะแต่ที่แถมหลักๆก็คือน้ำมันหินอเมทิสแล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยเน้นว่าส่งฟรีทั่วไทยนะทักทายมาเลยนะต่างประเทศตอนนี้มันยังยุ่งยากอะไรกันอยู่ก็อย่าเพิ่งใช้ก็เป็นคนไทยสตรีไทยที่อยู่ในเมืองไทยก่อนแต่ถ้าต่างประเทศทุกคนต้องฝากกันหิ้วเองนะคะโอเคฝากไว้เท่านี้ คอร์สบริหารเฉพาะจุดสำหรับสตรีนะเป็นสิ่งที่ผู้หญิง30บวกนะที่เรามีมดลูกเนี่ยต้องดูแลกันนะแล้วก็เนี่ยเจ๊ดำก็จะมากับอีกสักแป๊บหนึ่งอีกสักอึดหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวมันก็จะไม่มีคอร์สนี้แล้วเพราะงั้นแล้วใครที่มีปัญหาอยู่นะรีบตัดสินใจนะทักทายไปได้เลยนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะ